Tech It Easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่มิ้งในช่วง Tech It Easy นะครับ รู้ทันรู้ไวเข้าใจ Tech นะครับ วันนี้จะมาพร้อมกับเรื่องเช็คฮาร์ดดิสก์พิชิตปัญหานะครับ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาฟังกันครับ พูดถึงเรื่องของการเช็คฮาร์ดดิสก์พิชิตปัญหานะครับ ก็ต้องบอกว่าเพราะว่าข้อมูลในฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันสำคัญมากนะครับ การหมั่นตรวจสอบสุขภาพของฮาร์ดดิสก์จึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ควรทำกันเป็นประจำ ถ้าถามพี่มิ้งว่ามีโปรแกรมเช็คฮาร์ดดิสก์เจ๋งๆใช้งานง่ายๆบ้างไหมคำตอบเลยว่ามีครับ โปรแกรมนี้พี่มิงชอบมาก เป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Check Drive 2020 นะครับ อีกหนึ่งโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับการตรวจสอบดิสก์นะครับ จริงๆแล้วพี่มิงเคยเขียนเรื่องนี้เอาไว้ในเกาเหลาทิปนะฮะ ตอนสมัยที่ยังใช้นามปากกาว่านายเกาเหลานะฮะ ใน คอมทูเดย์ มา โอ้โห ตั้งแต่ปี 2010 อ่ะ 10 ปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบัน Check Drive ในปี 2020 เนี่ย ก็มีการผ่านนวัตกรรมในการปรับปรุงปรับแต่งมากับคุณสมบัติหลายๆอย่างนะครับ ยังดูซิว่าคุณสมบัติที่พูดถึงมีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่า Check Drive 2020 เนี่ยสามารถตรวจสอบ Error และ Fix Hard Disk แก้ปัญหาได้เลยนะครับ แถมหลังจากทำงานเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังสามารถตั้งโปรแกรมให้ชัตดาวน์ปิดเครื่องได้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดได้จากตัว software.thaiware.com นะฮะ search คำว่า Check Drive 2020 ได้เลยนะครับ หรือ search ใน Google ก็ได้มีแน่นอนนะครับ เป็นโปรแกรมฟรีครับ แต่ก่อนใช้งานต้องลงทะเบียนเพื่อรับคีย์มาใช้งาน พอเข้าโปรแกรมครั้งแรกนะครับ ก็กรอกคีย์ที่ได้มา เมื่อเข้าโปรแกรมเรียบร้อย เวลาจะตรวจสอบฮาร์ดดิสก์ก็แค่คลิกปุ่ม Scan Drive จากนั้นก็รอผลการตรวจสอบ ซึ่งสามารถคลิกที่แท็บ Info เพื่อดูภาพรวมของดิสก์ได้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังแสดงข้อมูลจำเพาะของฮาร์ดดิสก์หรือที่เราเรียกกันว่าข้อมูลว่า SMART หรือ Smart ไม่ว่าจะเป็นชื่อยี่ห้อ บริษัทผู้ผลิต ชื่อรุ่น ประเภทของฮาร์ดดิสก์ ขนาดความจำ ชื่อไดรฟ์ระบบการจัดเก็บไฟล์หรือ file system นะครับ แล้วก็แถบรายงานสุขภาพหรือว่า Hard Drive Health Bar ซึ่งถือว่าให้ข้อมูลละเอียดมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถตั้งเวลาหรือว่า Task Schedule ในการให้มันสแกนฮาร์ดดิสก์ของคุณเป็นกิจวัตรประจำกี่สัปดาห์ก็ได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็จะลืมๆไปทำงานใช้งานไปเพลินๆ เพราะฉะนั้นตัว Check Drive ตัวนี้มันจะสามารถตั้งเวลาเลยว่าทุก 3 สัปดาห์หรือทุก 6 สัปดาห์เนี่ยให้มีการเช็คไดรฟ์หรือสแกนไดรฟ์กันอัตโนมัติ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายแล้วก็ประสิทธิภาพสูงดีนะครับ หลังจากที่พี่มิ้งได้เขียนเรื่องนี้ไว้ไปในโซเชียลของพี่มิ้งก็ได้รับ feedback ดีนะครับ มีหลายคนบอกว่าชอบ ก็เลยเอามาแนะนำในช่วงของ Tech It Easy ตรงนี้เพิ่มเติมรวมถึงเอามาแนะนำในรายการ คอมทูเดย์ ด้วยนั่นเองครับ
Tech It Easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค